ตลาดหุ้นเขียวหลังสงกรานต์
นะหลังจากสาดน้ำกลับมาก็ชุ่มฉ่ำกันตอน
สาดมาเขียวเลยดีใจมาก
<laughs> ก็ วันนี้จริงก็ จริงๆแล้วตลาดหุ้นบ้านเราก็ยัง เขียวก็ ส่วนใหญ่เป็นการเขียวที่น่าสนใจตรงที่เป็นการเขียวโดยต่างชาติเก็บด้วยนะพี่นิกวันนี้
<laughs> อืมใช่ครับ
อัปเดตดูกันเลยครับวันนี้เป็นยังไงครับเซ็ตวันนี้ก็ปิดบวกไปที่
ครับ
7.74 จุดครับวันนี้ volume ก็ 46,700 ล้านครับวันนี้พี่นิกไม่ถึงกับเยอะมากยังกลับจากสงกรานต์กันมาไม่หมดแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็คือเป็นต่างชาติซื้อสุทธิวันนี้นะครับขึ้นมายืนอยู่เหนือ
ครับ
EMA 10 ได้ในวันนี้ปิดที่ 1,600 ตรงแนวต้านพอดีเลยเป๊ะเลย 1,600 จุดเลย
<laughs>
ก็เป็นสัญญาณที่ดีคือเป็นลักษณะที่เตรียมที่จะไปต่อด้วย volume ก็ขยับขึ้นด้วยวันนี้ครับสำหรับเซ็ตก็สำหรับแนวรับของเซ็ตก็นะครับก็
ครับ
1,579 เป็นแนวรับครับ
ครับ
ส่วนแนวต้านก็จะไปต้านตรงโซนประมาณแถวๆสัก lower high ตรงนี้ครับประมาณสัก 1,610 จุดซึ่งเป็นแถวๆ EMA 89 ประมาณนี้ครับอยู่โซนนี้สำหรับเซ็ต
อืม
สัญญาณใช้ได้นะสัญญาณใช้ได้ไม่สัญญาณยังไปได้ดีอยู่สำหรับเซ็ตนะนี่ส่วนเซ็ตนะเรามาดูหุ้นที่
ครับ
ติดตามสนใจกันอยู่มีตัวไหนบ้างครับวันนี้ครับ
AU ครับ
AU นะครับ AU นะน้องอุ๊ไม่เคยดูมานานแล้วตัวนี้นะ AU ครับ
After you
น่าสนใจตรงที่ AU เนี่ยหลังจากโซนนี้พักตัวลงมาคลื่นพักคลื่นเนี่ย พักลงแล้วก็มาคลอเคลียร์อยู่แถว EMA 200 ลักษณะเป็นการสะสมกำลังชัดเจนนะครับแล้วก็มี divergence ค่อยๆมี divergence แอบย่องขึ้นมาด้วยหลังจากย่องได้ที่ขึ้นมายืนยกตัวขึ้นเหนือ EMA 200 ได้ 4-5 วันวันนี้ก็ส่ง Big White มาให้เลยพร้อม volume peak ลักษณะเนี่ยถ้าดูการสะสมกำลังของเขาพี่นี่สังเกตว่าแท่งเขียวก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ
ครับ
แท่งเขียวสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆจากนั้นโซนพักตัวก่อนสงกรานต์เนี่ยแห้งลงไปตามตลาดละ ในช่วงนี้มีการ ปล่อยของไปเที่ยวสงกรานต์กัน พอกลับจากสงกรานต์ก็นำใส่เลยคราวนี้
อืม
แบบนี้สวยครับสัญญาณเตรียมไปต่อแล้วก็ มีการเบรกแบบนี้ Dow Theory จริงๆแล้วจะใช้ low เดิมก็ได้นะเพราะว่าโซนช่วงสัก 10.4 บาทเป็น low เดิมก็ได้นะในการ stop loss ไว้ก่อนเนื่องจากว่าช่วงนี้บ่อยครั้งที่เจ้าแอบลากให้หลุด stop loss แรกก่อนแล้วค่อยเอากลับมา งั้นเนื่องจาก stop loss แรกกับ ตัว low เขาเนี่ยห่างกันนิดเดียวเองผมว่าใช้ stop loss ที่ low ไปเลยก็ได้ 10.4 ถ้าหลุดค่อย cut ตรงนั้นครับ
ครับ
ส่วนต้านแนวต้านตอนนี้เขาขึ้นมายืนเหนือ EMA ทุกเส้นได้สำเร็จละผ่านสำคัญเลยผ่านสายสิญจน์สำคัญทั้งเส้น 50 เส้น 89 ซึ่งใกล้ๆกันพอดีขึ้นมายืนตรง 11.5 ได้เนี่ย งั้นต้านถัดไปที่รออยู่นะครับก็ ใกล้ๆก่อนโซนละ12 บาทก่อนซึ่งเป็นตัวไหล่ของ ตัว Head and Shoulder เล็กๆ ตรงนี้ก่อนนะครับ โซน 12 บาทก่อน ถ้าผ่านไปได้ก็ต้านสำคัญที่ปะทะเลยกันนี้คือตรงยอด lower high เดิมประมาณ 12.50 ตรงนี้ครับพี่นิก
ครับ
stop loss ลึกไหมไม่ลึกนะ
อือฮึ
11.5 กับ 10.4 90 สตังค์พอได้นะผมว่าน่าสนใจนะ
น่าสนมาก
น่าสนตัวนี้นะ แต่ว่า เนื่องจากว่าเขาสไตล์เขาเวลามี big white ก็จะพักก่อนแหละ แต่ว่าวิธีพักของเขาจะไม่พักแบบไม่ได้ย่อ อาจจะพักอยู่โซนบนๆก่อน
อือฮึ
เก็บได้แต่เก็บเสร็จก็รอก่อนนะ จะไม่วิ่งเลย แต่volume ที่ peak มาแบบนี้อัดมาจ่อต้านแบบนี้เนี่ยมี 2 อย่างเกิดขึ้น ถ้าไม่ย่อลงมาสักนิดหนึ่งก่อนก็อาจจะเปิดกระโดดไปเลย
next ครับ
next ตัวนี้นานๆก็ดูทีเหมือนนะ
ใช่ครับวันนี้โหจริงๆวันนี้ดูกันหลายตัวมากเดี๋ยวจะค่อยๆไล่ไปทีละตัวกันโอเคดู
next
next กันก่อน
โซนพักตัวนานแล้วก็ร่วงลงตาม panic ตรงนี้ช่วงร่วงช่วงนี้นะครับ
ครับ
เขาร่วงตามแม่เขาแหละ PEA ด้วยแล้วตัวเขาก็เกี่ยวข้องโดยตรงกันแหละไอ้เรื่องเรือไฟฟ้าที่มันไหม้อะเพราะเขาเป็นคนที่ผลิตพวกอารมณ์อะไรและแบตเตอรี่รถ EV อยู่พอดีสำหรับเน็กครับแล้วก็ให้เช่ารถเมล์
ครับ
EV พวกนี้พอดีด้วย
อือฮึครับ
หลังจากลงมาโซนนี้เรียบร้อย ผ่านไปเสร็จก็ชุดนี้โซนนี้มี divergence แล้วมีการดิ้นรนจนขึ้นมายืนเหนือ EMA 10 ได้และลักษณะเนี่ยถ้าซูมดูใกล้ๆจะเห็นเป็นลักษณะของมี doji แล้วค่อยมีเขียวเล็กๆค่อยๆดันขึ้นทรงแบบนี้ทรงนี้เตรียมแล้วเตรียมแล้ว volume ก็ค่อยปูดไปด้วยทรงคุ้นๆตาแบบนี้นั้นโอกาสจะขึ้นไป
อือฮึ
test high ซึ่งเป็นการ test จุดที่เป็น EMA 50 89ประมาณสักโซนสัก 15 บาทมีสูงครับสำหรับเน็กนะครับ
ครับ
โดยต้านแรกก่อนนะต้านแรกแถวโซนสัก 14.8 ซึ่งจะเป็นต้านนี้เลยแถว EMA 50แถวนี้ครับสำหรับเน็กส่วน
อือฮึ
stop loss วางไว้ที่ low เดิมไว้ก่อนเลยนะครับ ตรงโซนที่ 12.7 ตรง stop loss นะครับ
ครับ
ก็ไม่ลึกเหมือนกัน stop loss ยังไม่ลึกครับ แล้วก็มี divergence เป็นพักมาเยอะแล้ว น่าจะหยุดพักสักทีมั้ง น่าจะได้เวลาทำงานแล้วละมั้งนะ
<laughs> ขึ้นได้แล้ว
ตัวต่อมา
ตัวต่อมาครับ BR ครับ
BR นะครับ BR BR นะครับ BR เนี่ยภาพเนี่ยจริงๆเขาพยายามจะดิ้นรนกลับขึ้นไปอีกครั้งนะขอดู time frame week นี้นะเขามาจากทรงยังไงอ๋อ BR เนี่ยพักโซนบนนะพักโซนบนใน
อ๋อ
time frame week
เฮ้ย น่าสนนะเนี่ย
พักที่โซนบน พักแล้วก็มีการลักษณะสะสมกำลังไม่ยอมหลุด EMA ด้วยนะ ชุดนี้ หลุด EMA 200 ลงมาแล้วก็หลุดมา ประมาณช่วงวันที่อะไรที่โดนเทลงมาประมาณวัน
14
24 เดือน 3 หลังจากนั้นพี่เขาลากขาเดียวเลยพี่ลากขึ้นมาขาเดียวแล้วมาจ่อตรงเนี้ยเป็นการจ่อแต่ทิ้งไส้ล่าง ถ้าซูมไม่ดูเห็นไหมทิ้งไส้ล่างไว้ตลอดเลย คือไม่ยอมลงอ่ะลากมาดึงลงมาลากลงมาดึงกลับลากลงมาดึงกลับลากมาดึงกลับจาก EMA 200 ตลอด เป็นลักษณะของ แนวที่จะไม่ยอมลงแล้วเป็นการปฏิเสธขาลงแล้ว
อืม
EMA ลงมาแท่งเทียนเนี่ยแหย่ไส้มาแตะ EMA สำคัญแล้วเด้งกลับ แล้ววันนี้
อืม
ส่ง big white เรียบร้อยแล้วงั้นก็ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยเป็นการเบรก คลื่นเดิมเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นสามารถที่จะ ถ้าเอา Dow Theory จริงอะพี่นิก Dow Theory จริงๆเนี่ยเขาต้องมา Stop กันตรงนี้ได้เลยนะครับ
อ่ะ 3 บาท
ทรง3 บาทได้เลยครับ Dow Theory ได้เลย เพราะเป็นน่าจะแข็งแรงที่ชุดนี้นะครับ คือถ้าลากหลุดตรงนี้ก็ต้องบอกว่า ตัวใครตัวมันก่อนอย่างมั้งปล่อยก่อนเถอะนะ
<laughs>
<laughs> แต่ทรงแบบนี้มีสิทธิ์เตรียมไปต่อนะครับ ส่วน แนวต้านถัดไปแนวต้านถัดไปขอดูนิดแนวต้านถัดไปก็นู่น รอยตรงโซนประมาณ3บาท30ครับตรงนี้
ครับ
เป็น lower high ตรงนี้เลย3บาท30เขาออกจาก EMA ทุกเส้นมีสิทธิ์เตรียมไปต่อ volume peak มาก มีโอกาสไปต่อได้แล้วก็ stop loss 16 สตังค์ลึกไหมไม่ลึกนะ stop loss ไม่ลึกก็สวยนะตัวนี้สวยอยู่นะครับสำหรับ
อือฮึ
BR ครับ
ดูดีเลย